วันแรกมาแน่
สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับ วันนี้นะครับเรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์นะครับ ชุดไฮบริดออฟกริดนะครับ ที่ น้ำพุร้อน โป่งกาวนะครับ อำเภอสะเมิงครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้เป็นระบบไฮบริด ชุด 10 กิโลวัตต์นะครับ1เฟสครับ วันนี้เรา กำลังทำการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ครับ เรากำลังทำการ วัดระยะนะครับ วันนี้เราติดตั้งบนหลังคาเมทัลชีตนะครับ เราติดตั้งแผง 580 วัตต์ ทั้งหมด 10 แผงนะครับ เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ 5 กิโลวัตต์นะครับ ใส่อินเวอร์เตอร์ 10 กิโลวัตต์ไว้นะครับ ตอนนี้กำลังทำการวัดระยะนะครับ
หัวนอตเลยละ มีน็อตนี่เห็นตัวมันที่
บนหลังคาเมทัลชีตครับ ก่อนที่เราจะทำการยึดนะครับ เราต้องถอดน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ L feed ลงไปครับ เราจะใช้ L feed 12 เซนนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราต้องเอาน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับน็อตตัวเดิมครับ นี่ครับ เราเอาน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ L feed ลงไปครับ
ไก่ไปที่ตรงนี้ ที่ตรง
นี่ครับตัวนี้ครับตัว L feed ครับ L feed 12 เซนนะครับ เราน็อตตัวเดิมออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปตรง L feed นะครับ ใต้ L feed จะมียางรอง1ชั้นนะครับ ยางรองกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ข้างบนน็อตก็มียางนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็จะนำ L feed ที่เรา ประกอบไว้นะครับ มายึดติดตรงที่ตำแหน่ง ตรงนี้ครับ นี่ครับตรงรูครับ ที่เราเอาน็อตออกมาครับเมื่อกี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะใส่ PU ก่อนที่เราจะยึดน็อตลงไปครับ เราต้องใส่ PU ก่อนนะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ
ให้หัวออก
นี่ครับ เราต้องใส่ PU ก่อนนะครับ ก่อนที่เรา จะยึดน็อตลงไปครับ ใส่ PU ตรงรูนะครับ นี่ครับ PU ตัวนี้นะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ เสร็จแล้วเราก็จะยึดตัว L feed ลงไปครับ นี่ครับ แล้วครับก็จะแน่นหนาครับนี่ครับมี PU ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับมียางรองครับ รับรองครับว่าตรงนี้ไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ นี่ครับ แน่นหนาครับไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ นี่ครับแล้วก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกตำแหน่งที่เราน็อตออกมาเมื่อกี้ครับตรงตำแหน่งที่เราวัดระยะไว้แล้วนะครับว่าจะใส่แผงทั้งหมด10แผงครับวันนี้ นะครับตอนนี้กำลังทำการยึดตัว L feed นะครับลงบนหลังคาเมทัลชีทครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึด L feed นะครับครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ นี่ครับ แน่น เช็คชัวร์ 100% ครับ แน่นหนาครับ ไม่มีน้ำรั่วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำรางเลียวนะครับขึ้นมายึดติดกับตัว L feed ที่เรายึดไว้ครับ นี่ครับตอนนี้ครบทุกตำแหน่งแล้วครับ L feed ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรานำรางเลียวนะครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เรากำลังจะทำการติดตั้งรางเลียวนะครับนี่ครับ ตัวรางเลี้ยวครับก็จะยึดตัวกับยึดติดกับตัว L feed ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มีร่องครับเสร็จแล้วใส่เข้าไปครับ ก็ยึดเข้าไปให้แน่นนะครับก็จะได้ทรงประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเรายึดติดรางเลี้ยวครับให้แน่นหนาครับ นี่ครับ ล็อกแน่นหนาครับ นี่ครับรางเลี้ยวครับยึดติดกับตัว L feed ครับ ตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเลี้ยวครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดรางเลี้ยวนะครับ บนตัว L feed นะครับ นี่ครับทุกตำแหน่งครับ แน่นหนาครับ เรียบร้อยครับผมขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับเดินท่อครับ เดินท่อภายนอกตรงนี้ครับเป็นท่อ IMC นะครับ ท่อกันน้ำครับ ไม่เป็นสนิมนะครับท่อครับ ตามมาตรฐานการไฟฟ้าเลยนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับนี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินไปท่อเหล็กนะครับ ตรงที่เดินลงไปข้างล่างครับก็เดินไปท่อเหล็กนะครับ ขั้นตอนนี้ครับกำลังทำการเดินท่อนะครับ
ที่เตรียมไว้นะในถุงอ่ะ
แม่นแต่ อีอ่ะ
ไม่คุ้มอะไรเตรียมไว้คุ้มอะไรกี่
นี่ครับตอนนี้ครับกำลังทำการยึดท่อนะครับ นี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเดินเป็นท่อเหล็กครับถึงตำแหน่งเลยนะครับ ตอนนี้ทำการเดินท่อนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ชุดนี้ครับเดินไปที่ชุดควบคุมนะครับ เดินท่อใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เดินไปถึงตำแหน่งนะครับ ชุดนี้ string ที่1ครับ ถัดไปอีกหนึ่งชุดก็ string ที่2ครับนี่ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการเดินท่อครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ ตอนนี้เราทำการวัดระยะสายไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวทำการขึ้นร้อยสายเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการร้อยสายนะครับวันนี้เราติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์10 แผงครับเราติดตั้ง2 string นะครับ สาย PV ครับที่เราใช้เป็นสาย PV เบอร์4นะครับนี่ครับ4 square มิลครับสีดำ2เส้นสีแดง2เส้นนะครับแล้วก็สีดำเส้นนี้เป็นสายกาวนะครับสายทองแดงเบอร์10ครับผมตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับ
กงก็ค่อยไปพี่
นะครับกำลังทำการร้อยสายนะครับตอนนี้ครับ นี่ครับกำลังร้อยสายนะครับตอนนี้ครับ เราเดินท่อเสร็จแล้วก็ร้อยสายเลยนะครับ นี่ครับ
ไป ไม่
นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินสายนะครับร้อยสายในท่อเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเราทำการเข้าหัว MC4 นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับ เราต้องเข้าหัว MC4 เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ ดันเข้าไปให้สุดครับจะดึงไม่ออกครับเสร็จแล้วก็ใส่ยางรองกันน้ำครับ ก็ล็อกหัวเข้าไปครับหัว MC4 ยี่ห้อ PSI ครับทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับตัวนี้ครับขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้ครับตัวผู้จะมีเดือยนะครับนี่ครับ เสร็จหนึ่งข้างครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นขั้วบวกครับ ตรงฝั่งขั้วบวกนะครับต้องเข้าหัว MC4 เป็นตัวเมียครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ ก็จะเสียบเข้ากันได้พอดีครับ นี่ครับใส่หัวเข้าไปครับย้ำให้แน่นครับ นี่ครับ ก็จะย้ำแน่นหนาครับดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเข้าหัว MC4 ครับ ฝั่งตัวเมียครับ ดันเข้าไปให้สุดครับดึงไม่ออกแล้วก็ใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ล็อกหัวเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว MC4 ครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเข้าหัวตัวเมียนะครับนี่ครับตัวเมียครับจะไม่มีเดือยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว MC4 นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมด10แผงนะครับแผง580วัตต์นะครับ ตัวนี้ครับเราทำการตอกแท่งกาวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์
ใส่อย่างดี
ก็ ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ครับ แท่งกาวขนาด5/8นะครับ
เขาปอบใส่อย่างเนี้ย
นี่ครับต่อแท่งกาวครับ
บอกลุงยี่
นี่ครับแท่งกาวครับตอกลงดินไว้แล้วนะครับ
แน่นใจเลยนะ
ตอนนี้จะทำการเดินสายนะครับเพื่อเชื่อมต่อ
ก็เคยมีโป้
สายกาวเข้ากับตัวแท่งกาวนะครับ ตอนนี้ครับกำลังทำการเชื่อมต่อสาย
เฮเดบูแล้วใช่อะ
ทองแดงเบอร์10นะครับที่เป็นสายกาวครับเข้ากับตัววันไทม์ครับ
เดี๋ยวหมดแล้ว
นี่ครับสายทองแดงครับแล้วก็ มีแท่งกาวอยู่ด้านล่างครับ
น่าจริงจังนะ
เทปดำหน่อยคิวพกมาเหรอเทปดำพกอ่ะ
นี่ครับใส่
ในกล่องลูกพี่อะ
ฝารองครับ
แล้วฉี่
ใส่ตัวผสานแท่งกาวเข้าไปครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ
โอ้หนักเลยเนี่ย โอ้วันนัก
แต่ไฟแช็กง่ายมีที่เฮาอ่ะ
นี่ครับตรงนี้ครับ วันไทม์ครับตัวนี้เป็นไฟเย็นครับ เราจุดวันไทม์เพื่อประสานแท่งกาวเข้ากับสายนะครับสายทองแดงครับ
กายอ่ะ เยี่ยมอ่ะ
อันเป็นหอยอย่างข้างใส่อ่ะ
ฮอนอยู่ฮอนอยู่
โอเคมันต้องมีที่ เป็นภาพ
นี่ครับ
เรียบร้อย
จุดประสานเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอให้เย็นแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ ต้องมาเคาะตัวกระเบื้องออกนะครับ เช็คว่าสายกาว ทองแดงประสานกับตัวแท่งกาวหรือเปล่านะครับ นี่ครับเราเช็ค สายกาวนะครับสายทองแดงกับตัวแท่งกาวครับประสานกันเรียบร้อยครับ นี่ครับชุดนี้ตอกแท่งกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับแผง580วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับจะวัดแรงดันได้อยู่ที่ประมาณ 40-45 โวลต์นะครับตอนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับ39 โวลต์ครับก็โอเคครับตอนนี้ไม่มีแสงแดดครับอยู่ใต้หลังคานะครับตอนนี้เราทำการวัดแรงดัน ทุกแผงเลยนะครับเช็คชัวร์ 100% ครับวันนี้ติดตั้ง10แผงก็วัดทั้ง10แผงเลยนะครับ ตอนนี้ครับ เราทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วครับแผงที่1ครับ
มันพุ่งเข้าไปไหน
ตรงแผ่นที่1ครับ แผ่นแรกครับจะมีตัว N clamp ครับตัวนี้ครับ ตัวยึดจบของแผงนะครับจะยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ
อ้าวหาย
นะครับยึดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับตัว N clamp ครับนี่ครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับแล้วก็ตรงนี้เอาไว้อยากลงที่ขอบแผงครับ นี่ครับจะมีหมุดเล็กๆครับ ใส่ทั้งแถวข้างบนข้างล่างนะครับ นี่ครับแผ่นที่1ครับ แผ่นนี้แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็จะใช้ cable tie ครับล็อกที่หัว MC4 ครับไม่ให้ ชุดหัว MC4 โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยครับ นะครับตรงช่วงยึดระหว่างแผงนะครับก็จะมีตัวมีดแคมนะครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวมีดแคมครับก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับนี่ครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับแล้วก็ไว้อยากลงที่ขอบแผงครับ นี่ครับ ทุกแผ่นครับเราต้องเล็งระยะนะครับนี่ครับ นี่ครับแนวเชือกที่เราดึงไว้ครับนี่ครับ จะเป็นแนวครับ
พี่กุ้งขึ้นหน่อย
นี่ครับเสร็จแล้วก็ ล็อกให้แน่นครับผมตรงนี้ครับตัวมีดแคมครับตัวยึดระหว่างแผงครับ นี่ครับเรายึด2ตัวครับ ต่อแผ่นครับ ครับตอนนี้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ2แผงครับ แผ่นที่3ครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ ทำขั้นตอนเดียวกันหมดเลยนะครับ วันนี้เราติดตั้ง2สตริงครับสตริงละ5แผงนะครับ
พี่กุ้งบอกทำท่าซูเปอร์แมนเลยอ่ะ ใช่ไอรอนแมนอ่ะ
แผ่นที่4ครับขึ้นมาแล้วครับ แผ่นที่5ครับขึ้นมาแล้วครับ แผ่นนี้ครบ1สตริงครับ
มาเห็นมา
ตรงนี้ครับ จบสตริงครับแล้วก็ใส่ end clamp ครับ ตัวยึดจบของแผงนะครับ แผ่นที่6ครับขึ้นมาแล้วครับ
พี่ครับพี่อยู่ผมลูกครับ
นี่ครับแผ่นที่6ครับเป็นสตริงที่2นะครับ ตรงช่วงสตริงครับแล้วก็ยึดตัว end clamp เรียบร้อยครับ ตัวนี้แผ่นที่6เป็นสตริงที่2ครับ แต่แผ่นที่6ครับก็จะยึดตัว end clamp อีกทีครับนี่ครับ เราทำช่องสวิตไว้ครับ
เรื่องซีบียังเสียล่ะ
นี่ครับ
ไม่ครับเราไม่
เรียบร้อยครับ
มันเนี่ย
แผ่นที่6ครับติดตั้งแล้วครับ แผ่นที่7ครับขึ้นมาแล้วครับ
หามาเลี่ยนไก่ครับพริก
แผ่นที่8ครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผ่นครับเราก็ทำเหมือนกันทุกขั้นตอนครับ แผ่นที่9ครับขึ้นมาแล้วครับ
คิวครับไอ้หนู
แผ่นที่10ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับขึ้นมาแล้วครับ
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนไปตรง
ปล่อยเลย น้องนะ
นี่ครับทุกขั้นตอนครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ ล็อก cable tie ครับ ให้หัว MC4 ครับอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานครับและความปลอดภัยครับ เสร็จแล้วตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับก็จะมีตัว mid clamp ครับ
ดึงไปหาพี่กุ้ง
เดี๋ยว โคตรแผ่นนะเอ้ย ดึงหมดแล้วติดบล็อกแล้ว
นี่ครับมีตัว mid clamp ครับนี่ครับ
ชิดลงวะ
เก่งเหรอวะ
บ่ได้เก่ง
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดแผงโซลาร์เซลล์ครับติดตั้งแผง10แผงครับวันนี้
เต้ มันได้
ตอนยึดจบของแผงครับก็จะเป็นตัว N clamp เหมือนเดิมครับ ตัวยึดจบของแผงครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดแผงนะครับ วันนี้เราติดตั้ง10แผงครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการยึดสายกาวนะครับ เชื่อมต่อชุดสายกาวกับตัวล็อกกาวนะครับ นี่ตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวครับ นะครับตัวล็อกสายกาวครับแล้วก็จะเอายึดตรงที่เป็นรางเรียวเลยนะครับ เราติดรางเรียว2แถวนะครับตรงนี้แถวข้างบนและแถวข้างล่างครับ นี่ครับ ตัวยึด สายกาวนะครับก็จะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับ นี่ครับตัว N clamp ก็ยึดขอบรางครับยึดตรงขอบแผงครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานแล้วก็อุปกรณ์จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ นี่ครับชุดสายกาวครับเราใช้สายทองแดงเบอร์10นะครับ เชื่อมต่อลงไปข้างล่างนะครับ ตอนที่เราจะยึดครับต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ นี่ครับ ล็อกทั้งแถวข้างบนแล้วก็แถวข้างล่างนะครับ
ก็ไม่งูมาให้อย่างกล้องใช้กล้องอย่าง
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการติดตั้งนะครับ ตู้อินเวอร์เตอร์ครับ แล้วก็ตู้ควบคุมครับ ตู้ consumer ครับ ตัวนี้เป็นตู้ AC ครับ ตอนที่ชุด ไฮบริดนะครับ ผลิตไฟได้ก็มาจ่ายไว้รอที่ตู้ไฟตู้นี้นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 10 กิโลวัตต์นะครับ ผลิตไฟได้สูงสุด 10,000 วัตต์นะครับ ใช้ไฟต้องไม่เกิน 10,000 วัตต์ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินสายนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาที่ชุดควบคุมแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นชุดควบคุมครับตู้ combiner ครับเบรกเกอร์ DC ครับฟิวส์ DC ครับส่วนกันฟ้า DC ครับชุดนี้ควบคุม string ที่1ครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ DC ครับ ฟิวส์ DC ครับส่วนกันฟ้า DC ครับชุดนี้ string ที่2นะครับตอนนี้เราเดินสายลงมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อเข้าชุด อินเวอร์เตอร์นะครับ string ที่1 string ที่2ครับนี่ครับเชื่อมต่อสายเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น ชุดไฟ AC ครับที่ ชุดไฮบริดตัวนี้นะครับโซลาร์เซลล์ครับอินเวอร์เตอร์ครับผลิตได้ครับ ตัวนี้จะเป็นชุดออกนะครับเอามาใช้งานครับ เดินเข้ามาที่ตู้ควบคุมครับ ตัวนี้เป็น ตู้ที่จะเอาไปใช้งานนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น main breaker ครับ เปิดตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ทุกตัวครับ ไม่ว่าจะใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรนะครับ ก็สามารถมาเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสาย neutral ครับ ตัวนี้เป็นชุดสายไฟครับ นี่ครับ สามารถใช้ได้ครับ รวมทั้งหมดไม่เกิน 10 กิโลวัตต์นะครับ เรามาเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้ครับเราติดตั้งระบบชุดไฮบริดนะครับ 10 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ 280 แอมป์ฮาวนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ชุดนี้นะครับ ไม่ใช้ไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับ เราติดตั้ง ชุด 10 กิโลวัตต์ ใช้ไฟได้ไม่เกิน 10,000 วัตต์นะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ 10 แผงนะครับ แผง 580 วัตต์ครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ ก็ชุดอินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบระบบนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ นะครับ ชุดผลิตไฟครับ ตอนนี้ไฟ ใช้งานได้ปกติครับ ไฟสีเขียวครับ ตัวนี้เป็นชาร์จครับผม สัญลักษณ์ของชาร์จครับผม เนี่ยครับ ตอนนี้ผลิตไฟแล้วนะครับ ตอนนี้เราใส่ตู้ AC ไว้นะครับ ตรงนี้ครับ เราเปิดเบรกเกอร์ AC นะครับ ชุดนี้ผลิตไฟ AC 220 โวลต์ครับ นี่ครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ปิดเบรกเกอร์ครับ ก็เปิดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม วันนี้เราติดตั้งชุดไฮบริด 10 กิโลวัตต์นะครับ ที่ น้ำพุร้อนโป่งกวาวนะครับ อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะครับ ตั้งที่อำเภอสะเมิงครับจังหวัดเชียงใหม่ โป่งน้ำพุคุณแก้วนะครับ ขอบคุณคุณแก้วครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับ เราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับวันนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผมขอบคุณที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับขอบคุณครับ